สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป random เนาะ ในหัวข้อนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เป็น random นะคะ แล้วก็เป็น general reading ดังนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ คนที่คุณนึกถึงอยู่นะ ไม่ว่าจะใครก็ตามนะคะ ตอนนี้เขา รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ขอดูพลังงานคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย Four of Wands King of Cups Page of Wands Three of Cups Two of Wands พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ช่วงนี้เหมือนกับว่าตัวของคุณเองนะกำลัง healing นะคะ ร่างกายจิตใจของคุณนะคะ บางคนแบบ มีแรงปรารถนาหรือว่ารอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ รอคอยความสุข รอคอยที่จะหลุดพ้นจากความรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ บางคนกำลังรู้สึกเหงาเนาะ อยากเจอเพื่อน อยากมีสังคม อยากที่จะได้พบปะผู้คนอะไรแบบนี้ค่ะ รอจังหวะแล้วก็รอโอกาสนะคะ อืม ช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเป็นคนสองบุคลิกนะ เก็บตัวด้วย แต่ก็ มีความรู้สึกอยากที่จะเข้าสังคมอะไรในทำนองนี้นะคะ energy ของคุณก็จะประมาณนี้เนาะ อาจจะเป็น ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อ่า เรามาดูสถานะความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เป็น general reading ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อาจจะสั่นๆหน่อยเนาะ เพราะว่าวันนี้เรา ไม่ได้อยู่ที่โต๊ะนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นอย่างไร Nine of Pentacles Two of Pentacles นะคะ บางคนมีความสัมพันธ์แบบ on on off off เนาะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบรู้สึกทุกข์ร้อนอะไร หรือว่าก็มองว่าโอเคแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์แบบนี้นะ หรือว่าในกรณีที่แบบไม่ได้ on on off off นะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่นึกถึงแล้วก็ทำให้มีความสุขนะคะ นึกถึงแต่เรื่อง อะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ Eight of Swords Six of Pentacles นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความ เขาเรียกอะไรอะผูกพันนะคะ มีความผูกพัน มีเรื่องราวที่ เกิดขึ้นด้วยกันมามากมายเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแยะนะคะ ทั้ง ความสุขแล้วก็ความทุกข์นะคะ แต่ว่าในในในสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ พลังงานนั้นเป็นพลังงานที่แบบแม้จะผ่านเรื่องราวอะไรมากมายที่อาจจะมีแบบความทุกข์มีน้ำตา แต่ก็มีความสุข มากกว่านะคะ มีความสุขมากกว่า แฮปปี้มากกว่าเนาะ มีแต่เรื่องดีๆให้นึกถึงนะคะ บางคนในกรณีที่อาจจะไม่ได้แบบว่า อยู่ด้วยกันแล้วนะ เหมือนกับว่า ตัวคุณเองยังปรารถนาที่จะได้กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาถามถึงคนคนนั้นกันดีกว่าเนาะ คนที่เราถามถึงนะคะ เขาเป็นใคร Seven of Wands Temperance เขาเป็นคนทางไกลนะคะ เขาเป็นคนทางไกล เขาไม่ได้อยู่ใกล้คุณในเวลานี้นะคะ แล้วก็ เป็นนัก ถ้าไม่ใช่คนทางไกลก็คือเป็นนักเดินทางเนาะ และก็ตอนนี้นะคะ เหมือนกับตัวเขาเองนะกำลังเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขานะคะ คนคนนี้ อ่า มีลักษณะของการที่ไม่อาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ อาจที่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ปิดกั้นนะคะ ความรู้สึกหรือว่ายุติการติดต่อสื่อสารกันนะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ ก็ มีชาว ราศีธนูนะคะ ชาวธาตุไฟแล้วก็ชาวธาตุดินนะคะ เอ่อ เขาเป็นคนที่มีความอดทนนะคะ มีความอดทนแล้วก็เป็นคนที่รู้จักรอคอยหรือว่าเป็นคนที่รู้จักเก็บความรู้สึกนะคะ เก็บความรู้สึกเก่งถึงแม้ว่าจะรู้สึกอะไรก็ไม่ค่อยที่จะแสดงออกให้ใครได้เห็นนะ เป็นนักเดินทาง เป็นคนที่ชอบริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ เสียงดังดังเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าขอให้ได้ยินเสียง คำทำนายชัดก็พอนะคะ ก็ สถานที่ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนาะ ทีนี้เรามาถามถึงว่าตอนนี้นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณเนาะ สิบถ้วยนะคะ ความรัก ความรักแบบสิบเต็มสิบนะคะ อ่า Six of Wands นะคะ อัน อันนี้เราไม่สามารถที่จะโชว์หน้าไพ่ได้นะคะ เอาเป็นว่าเราซ่อนเขาไว้แล้วกัน เดี๋ยว TikTok จะแบนนะคะ ว้าย กระดิ่งดิฉันไม่ได้ออกมาด้วยนะคะ Ace of Cups ค่ะคุณ โอ้ย เจ้า Ten of Swords นี่ ทำไมล่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ โอ้ยไพ่ถ้วยมาเต็มนะคะ แต่ว่า เจ้า Ten of Swords เนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ ทั้งรักทั้งเสียใจ มีความรักแล้วก็มีความเศร้าอยู่ในนั้น ทั้งหมดเลยนะคะ ในความรู้สึกของคนที่รักกันนะคะ อยากพูดคุย อยากติดต่อสื่อสาร อยากกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกัน อยากจะเริ่มต้น อยากจะขอโอกาสอะไรแบบนี้คุณ คือความรู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะ แต่ว่าติดที่ เขาอาจจะเคยสร้างรอยแผลให้กับคุณแบบไม่สามารถที่จะแก้ไขเยียวยาได้ เขาทำให้คุณรู้สึกเจ็บมากเกินไป หรือในทางกลับกันก็ตัวคุณเองนั่นแหละที่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดมากเกินไปนะคะ มากเกินกว่าที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าถามถึงความรู้สึก วันนี้เราถามถึงความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกรักอะไรอาวรณ์โหยหาห่วงใยปรารถนานั้นยังมีอยู่เต็มเปี่ยมนะคะสำหรับคนคนนี้ เดี๋ยวขอขยาย Ten of Swords หน่อยนะคะ Ten of Swords มาบอกว่า สิบดาบนะคะ เจ็บปวดกันเรื่องอะไร อาจจะเป็นรักทางเลือกนะคะ คนสองคนทางสองทางอะไรแบบนี้เนาะ เป็นรักทางเลือก เป็นความรักที่จะต้องเลือกนะคะ เป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ เป็นความรักที่แบบเป็น friend zone ไม่มีสถานะ ไม่มีความชัดเจน แล้วก็ยืดเยื้อเรื้อรังมานานนะคะ ไม่สามารถที่จะตัดสินใจเลือกได้ ดังนั้นมันก็เลยแบบมันไปต่อไม่ได้นะคะ อืม Page of Cups นะคะ Ten of Pentacles แต่ถามว่าความรู้สึกนั้นอ่ะ มันมั่นคงมากเลยนะคะ คือ ความมั่นคงในระดับสิบอ่ะ ยังรู้สึก ยังแบบ ยังมีความปรารถนาดี รู้สึกดี รู้สึกรัก รู้สึก คือความมั่นคงทุกอย่างที่เคยมีให้กันนะคะ ยังเต็มเปี่ยมอยู่ แต่ว่าอาจจะเป็นรักทางเลือกอย่างที่บอกไปนะคะ เขาก็คิดถึงคุณมากนะ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาก็อยากจะได้รับโอกาสและอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าต่างฝ่ายต่างลืมความเจ็บปวดที่เคยให้ไว้ซึ่งกันและกันนะ ก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ ขอดูหน่อยว่าโอกาสที่จะได้กลับมานั้นมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ได้โปรดมองข้ามเสียงรบกวนแล้วก็ภาพที่ไม่ชัดเจนออกไปนะคะ วันนี้ไพ่สำหรับนี้เขาเรียกร้องในหัวข้อนี้เนาะ ก็ต้องมาทำนะคะ <laughs> คอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะคะ ฮิลลิ่งผู้อ่านไพ่เนาะ เอา The Hangman ขึ้นมานะคะ The Hangman ห้อยหัว Why Devil อืม สักห้าใบเลยแล้วกันนะคะ The Magician ค่ะ The High Priestess มันเป็นความรู้สึกลุ่มหลงนะคะน่าหลงไหลแล้วก็ แรงปรารถนาซึ่งกันและกันนะคะเป็นความผูกพันนั่นแหละไม่ว่าจะเรื่องอะไรใดๆก็ตามนะคะโอกาสที่จะได้กลับมาน่ะ คือมันมีแรงปรารถนาสูงมากนะถ้า ถ้ามองว่าให้เป็นคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่นะคะตอนนี้กำลังคิดอยู่ชั่งใจอยู่เนาะให้เต็มสิบให้เท่าไหร่ความเจ็บปวดก็ยังเป็นเก้าดาบ ก็ให้เจ็ดนะกันนะคะหกถึงเจ็ดประมาณนี้นะคะเพราะว่าอีกสามอย่างนั้นก็คือเป็น The Hangman ขึ้นมาไพ่ Major Arcana ใบใหญ่นะคะกำลังคิด The Magician กำลังวางแผนกำลังแบบ อะไรแบบนี้อยู่อะค่ะมันมีความชั่งใจในในเรื่องที่เป็นเวทกันในความ positive negative ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาคนเดียวนะขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะคะแต่โอกาสที่ แต่โอกาสที่จะได้เข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยกันนั้นมองแค่ในฝั่งเขาเนี่ยก็ประมาณ หกถึงเจ็ด นะคะเป็นคะแนนเต็มสิบนะเพราะว่าเขาเองอะอย่างที่บอกค่ะความปรารถนาของเขาที่มีต่อคุณอยากคุยอยากขอโอกาสอยากอะไรอยากเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยทั้งใน The Devil ขึ้นมานะคะกิเลสความลุ่มหลง The High Priestess ขึ้นมานะคะแต่ถามว่าในความรู้สึกนั้นอะมันก็ยังถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ให้สถานะไม่ให้ความชัดเจนอะก็ยังจะไม่มีความชัดเจนนั้นอยู่นะคะซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับคุณด้วยว่าคุณจะสามารถยอมรับสถานะนั้นเหมือนเดิมได้หรือเปล่านะคะก็อีก สามคะแนนที่เหลือก็เป็นเป็นเรื่องของคุณแล้วก็ โชคชะตาวาสนาที่จะนำพามามาให้แก่กันและกันนะคะเอาเป็นว่าจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะในหัวข้อ เขาคนนั้นนะคะรู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้เนาะอ่าเป็น general reading ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ